โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ใส่ในส่วนของ layer ที่1นะครับที่เป็นพื้นหลัง และก็ในส่วนของ footage ของเราที่เราไปตัดพื้นหลังมาแล้วนะ เริ่มแรกนะครับ เราต้องการที่จะเพิ่มเสียงของเราเนี่ยให้มันดังมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้เราไปที่วิดีโอ footage ของเรานะครับ ก็เป็น layer ที่ 2 นะ ของใครมี layer เยอะกว่านี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะดู layer นะครับว่า layer วิดีโอของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน หรือว่าวิดีโอที่เราต้องการเสียงให้มันเสียงดังเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะกดที่วิดีโอ footage ของเรานะ หลังจากนั้นให้ดูที่ลำโพงนะครับ บางคนก็จะขึ้นคำว่า mixer นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเพิ่มระดับเสียงของเราปกติแล้วเนี่ยระดับเสียงของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่
Okay.
100% นะครับ ถ้าเสียงของเราพูดเนี่ยมันเบานะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะครับ ให้เป็น 150 หรือว่าเป็น 200 ไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเสียงพูดของคุณครูว่าเสียงของเราเนี่ยดังขนาดไหนนะ
Okay.
โอเค เมื่อเราเพิ่มเสียงของเราแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าขาดอุปกรณ์ในส่วนของหูฟังหรือว่าไมโครโฟนนะครับ เมื่อเราปรับแล้วนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายถูก หลังจากนั้นลองทดสอบดู ตรงนี้เนี่ยให้เรากดเป็นเครื่องหมายถูกเพื่อที่จะไม่ให้มันแสดงอีกนะครับ ตกลง เห็นครูอยู่ในป่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยครูจะ โอเคนะครับ ก็เสียงถือว่าดังใช้ได้แล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ